พระกิ่งองค์นี้เป็นพระกริ่งไพรีพินาศนะครับ สร้างในปีพ.ศ. 2495 นะครับ เป็นพระกิ่งที่ได้รับความนิยม สูง อีกองค์หนึ่งนะครับ พระกิ่งของวัดบวรนะครับ ก็จะมีพระกิ่งปวเรศเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ถัดลงมาก็เป็นพระกิ่ง ไพรีพินาศ องค์นี้นี่เองนะครับ พระกิ่งไพรีพินาศนะครับ ปัจจุบันนี้ราคา ค่อนข้างจะ วิ่งขึ้นไปนะครับ อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 200,000 กว่าๆ 300,000 นะครับ สภาพของ พระรูปหล่อนะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าความสวยงาม จะไม่ค่อย ชัดเจนมากนะครับ แต่ถ้าพูดถึงความมีเสน่ห์ ก็มีเสน่ห์สำหรับพระรูปหล่อในลักษณะที่เป็นแบบนี้นะครับ เขาดูกันตรงไหนนะครับ โดยส่วนใหญ่เขาจะดูกันที่ฐานนะครับ ฐานบัวนี่จะ มีสองลักษณะนะครับ ก็คือ มีบัวแหลมนะครับ กับ บัวเหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นออกแบบนี้นะครับ ก็จะมีบัวแหลมกับบัวเหลี่ยม โดยส่วนใหญ่ คนก็ถ้าความนิยมก็จะเป็นพิมพ์นี้นะครับ ไม่ใช่พิมพ์บัวเหลี่ยมบัวแหลมนะครับ ให้สังเกตเนื้อหามวลสารนะครับ องค์นี้เป็นโลหะ ที่เป็นเนื้อทอง เหลืองนะครับ ที่มีน้ำทองอยู่ตามซอกนะครับ จะเห็นได้ว่า มีความสวยงาม อีกองค์หนึ่งนะครับ มีเสน่ห์ เช่นเดียวกัน สำหรับ พระกริ่งไพรีพินาศนะครับ ปี 2495 นะครับ มีความนิยมเป็นอย่างสูงและเป็นพระที่ค่อนข้างจะหาชมได้ยากนะครับ พระกิ่งไพรีพินาศปี 95 นี้จะไม่องค์ใหญ่นะครับ องค์จะไม่ใหญ่ เหมือนกับพระกิ่งทั่วๆไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมกัน เกี่ยวกับ ความเก่านะครับ เราให้เราดูเนื้อหามวลสารของความเก่า ลักษณะของความเก่าอายุถึง หรือไม่นะครับ โลหะเป็นยังไงนะครับ องค์นี้มีความสวยงาม โดยส่วนใหญ่นะครับเท่าที่เห็นพระกิ่งไพรีพินาศ ไม่ว่าจะเป็นองค์ไหนก็ตามนะครับกิ่งมักจะติดนะครับมักจะไม่ดังเหมือนกับพระกิ่งอื่นๆถ้าเป็นพระกิ่งอื่นๆนี่กิ่งจะดังกังวานแต่สำหรับพระกิ่งไพรีพินาศเป็นพระกิ่งที่ติด คือเขย่าแล้วจะไม่ค่อยมีเสียงดังนะครับเขาเรียกว่ากิ่งติด ก็เลยทำให้ เสียงกิ่งไม่ได้ดังนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่อยากจะนำมาเล่าประสบการณ์ให้กับบรรดาญาติธรรม ให้ได้รับชมกันแต่สำหรับกิ่ง ในปี 30 ขึ้นมานะครับหรือปี 28 ขึ้นมา ก็มักจะ มีเสียงกิ่งได้ดีนะครับเพราะนั้นเป็นกิ่งที่มีอายุไม่มากนะครับ แต่ส่วนกิ่งปี 2495 กิ่งจะไม่ค่อยดังนะครับเป็นพระที่ มีองค์ที่ไม่ใหญ่นะครับเป็นองค์ที่มีขนาดพอเหมาะ คือเหมาะสำหรับ คนที่ไม่ชอบองค์ใหญ่นะครับ ก็สามารถห้อย ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ถือโอกาสนำมาฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงแค่